จักรยานแม่บ้านยอดฮิตของทางร้าน OSAKA RIKKO ที่ไม่มีเกียร์และ RIKKO XT ที่มีเกียร์วันนี้ออเดอร์ออกไปทั้งหมด 5 คัน เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเพราะรองรับการปั่นชิวๆในเมือง หรือจะปั่นขึ้นเนินหรือทำความเร็วก็ได้ ถ้าใครชอบปั่นชิวๆปั่นในเมือง หรือใช้ในชีวิตประจำวันเลือกเป็น OSAKA RIKKO นี่เลย ถ้าใครอยากได้จักรยานแม่บ้านที่ปั่นได้ทุกสถานการณ์ทดแรงเหนื่อยน้อยลง ขอแนะนำเป็น OSAKA RikkoXT นี่เลยเพราะได้เกียร์มา 7 สปีด แถมได้มาเป็นชิมาโน่จากประเทศญี่ปุ่น ปรับเกียร์ได้ไหลลื่นแน่นอน ก่อนทำการจัดส่งจะมีพนักงานช่างทำการเช็คจักรยานทุกคัน คุณลูกค้าสามารถเลือกการประกอบได้ 2 แบบ แบบที่ 1 แบบ 85% ขั้นตอนยากๆ ทางร้านทำให้หมดแล้ว ตั้งซี่ลวด ตั้งเกียร์ ตั้งเบรก เหลือแต่ขั้นตอนง่ายๆ ให้คุณลูกค้าได้ทำเอง อย่างเช่น ใส่ตะกร้า ใส่ล้อหน้า ใส่แฮนด์ใส่เบาะ และใส่บันไดเท่านั้น ถ้าทำไม่เป็นจริงๆ ก็ทักแชทมาขอคลิปวิธีการประกอบกับทางแอดมินได้ และแบบที่ 2 การประกอบแบบ 99% จะเหลือแค่ใส่แฮนด์เท่านั้น คุณตา คุณยาย หรือคุณผู้หญิงที่ไม่เคยทำจักรยานหรือใช้เครื่องมือมาก่อน ก็สามารถทำได้แน่นอน และเมื่อได้รับจักรยานแล้วพบเจอปัญหาตรงจุดไหน ก็ทักมาพูดคุยกับทางแอดมินได้นะครับ มีบริการหลังการขายตลอดสำหรับวันนี้ทางร้าน Jirapanich Bike ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ